คือตอน
ครับ
เริ่มครึ่งหลังเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่า มีตัวสำรองอย่างสกอตแม็คโทมิเน่ ถูกเปลี่ยนลงมาผมก็เฮดีใจ
อ่า
โอ้ยหมุนโดนออกเอาแม็คโทมิเน่เล่นหน้าแล้ววะ เหมือนที่เราวิเคราะห์ไว้ตอนช่วงพักครึ่ง ปรากฏ เอาตัวดีที่สุดของกองกลาง
ใช่
เออ
เอามิดฟิลด์ตัวรับอย่าง
คอบี้ไมนู
คอบบี้ไมนูออก ซึ่งเอากันตรงๆนะฮะครึ่งแรกคอบบี้ไมนูเล่นใช้ได้
ไม่ เออ
ใช่
เออ
นะเล่นใช้ได้คุมจังหวะได้ช่วยเกมรับได้ไปยืนขวางไปยืน
เออ
บัง
คืออยู่
ไปบล็อก
ตำแหน่งดีอ่ะ
ตำแหน่งดีแล้วก็ครองบอลได้ดึงจังหวะได้อะไรได้
เออเออ
มันไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนคอบบี้ไมนูออกผมก็ไม่เชื่อว่า
อ่า
เอริกเทนฮากจะมองว่าเฮ้ย ขอเปลี่ยนดีกว่าเอาคอบบี้ไมนูออกแล้วเอาแม็กทอมมาเผื่อที่จะมีโอกาสสอดขึ้นไปเล่นเกมรุกได้อะไรได้ไปยิงประตูได้
จ้ะ
ผมไม่เชื่อว่าเอริกเทนฮากจะคิดแบบนั้น
อืม
อืม
ก็เข้าใจว่าคอบบี้ไมนูน่าจะมีอาการบาดเจ็บ
น่าจะเจ็บ น่าจะเจ็บ
ถ้าคอบบี้ไมนูนะฮะถ้าหลังจากเกมนี้ไปแล้วเช็คข่าว
มา ไม่เจ็บ
ถ้าไม่เจ็บ
อืมใครเจ็บ
ยุ่งแล้ว
ก็ไม่เจ็บ นะฮะ
อ้าวไม่มีอย่างอื่นเหรอ
แท็กติก
ไม่มีอย่างอื่น
แล้วมันคลาสสิกตรงไหนหรือเปล่าตอนแม็กทอมลงมาพี่จอม
อืม อืม
แม็กทอมลงมาเนี่ยตอนนั้นเรายังไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ใช่ยังอยู่
ครับ
เราก็คุยว่าลงมาแทนใครจำได้ไหมแล้วพี่จอมบอกเฮ้ยลงมาแทนเดอะหมุนเปล่า
ใช่ เฮ้ยไอหมุนไอหมุนไอหมุนพี่จอมเฮ
ภาพตัดมาเนี่ย
ไอหมุนไอหมุนอยู่
มันเดินผ่านเดอะหมุนเอ้ยไม่ใช่เดอะหมุนเว้ย หรือว่าอีริกเซน
ใช่
ภาพตัดมามันเดินผ่านอีริกเซนต่อ
เอริเซน
แปลว่าตอนนั้นต้องเดาแล้วว่าเป็นใครแล้วก็เป็นไมนูจริงๆก็เช็คน่าจะเจ็บใช่ไหม
น่าจะเป็นไมนู ซึ่ง ก็คิดว่าถ้ามันไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากเจ็บ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
เราเข้าใจว่าแบบนั้นเพราะว่าถ้าไม่เจ็บแล้วเปลี่ยนแก้แทคติกด้วยแบบนี้ก็เหมือนที่เจพูดตอนไลฟ์พักครึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
คุณผู้ชมชิคหายแน่
ชิบหายแล้ว
ชิคหายแน่เพราะว่า
ทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นดำแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ
มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเล่นได้
เขาไม่เคยเล่นได้ดีหมายถึงว่าพื้นที่เขาจะหลุดแบบนี้ตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
มัน คือตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มาเนี่ยเขาต้องเล่นมิดฟิลด์คู่กลางตลอด
อ่า
คือก่อนนี้จะเป็นเฟร็ดจะเป็นป็อกบาจะเป็นใครก็แล้วแต่
ส่วนใหญ่จะเป็นแม็กเฟรดไงแม็กเฟรด
อ่า
เขาจะเล่นคู่แล้วมันจะแบบถัวกันไป
อ่า อ่า
เอาง่ายๆความชิบหายจะถัวกันไป
อ่าสวยไปอ่า
แต่เกมเนี้ยเปลี่ยนลงไปเนี่ยเราเห็นเลยว่ามิดฟิลด์ตัวรับไม่มีแล้ว
โอ
เพราะเอริกเซนก็เล่น้เบอร์ 8 แม็กทอมเล่นตัวแล้วไปดู2ประตูที่เสียเดี๋ยวให้พี่จอมเหลาแล้วกันเพราะว่าตรงนี้เจ๊ว่ามันอาจจะโทษเขาเกินไปแต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่า2ประตูที่เสียมันคือพื้นที่รับผิดชอบของมิดฟิลด์ตัวรับไง
อ่า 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 อ่าอ่า
ในส่วนตัวนะ